Dum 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 da dum dum da ba dum dum.
สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้านนะครับ ไปจะเป็นทักฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหัวหุ้นรับต่างๆเนาะ พบกันในรอบของวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะจ๊ะ แหมมาเจอกันในรอบวันเสาร์ตรงกับคล้ายวันเกิดแอดอีกอ่า เดี๋ยวจะให้ของขวัญพี่น้อง เอฟ ซี แตกปังๆวันเสาร์เนาะ <laughs> ก็ฮะใครดูก็ห้ามพลาดนะครับมา มาสู่มาทางวันศุกร์ก่อนครับแข่งกับแปงสีและลาวเนาะเฉพาะกิจสองแปดห้า เหมือนยี่ห้อสุราเลย <laughs> ล่างหนึ่งศูนย์ครับพิเศษครับ สี่สามเก้าล่างสามเก้าปกติครับหกหกแปดล่างสามแปด วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์สองล่างหกศูนย์หกศูนย์โอ้โหศูนย์ล่างศูนย์บนแปดล่างแปดบนเก้าล่างเก้าบนสามล่างสามบนจะไปไหนเนี่ย ให้สามแปดมาสามเก้าเบิ่งตีละ แล้วเนี่ย หกศูนย์ก็ลงมา วี ไอ พี ให้เยอะมากเลยหกศูนย์เนี่ยวันนี้ อืมเยอะไปไหน <laughs> อ้าวก็ยังปังอยู่เด่นรอบก็มาดีใสรูดก็พอหวังมีหวังอยู่เนาะ เจาะก็มาสองตัวแขนๆครับอ้าวสามแปดหกศูนย์ตามเดี๋ยวพอดีนะจ๊ะวันเข้ามันก็เข้าวันไม่เข้ามันก็ไม่ปังเหมือนกันอ่ะ สองทุ่มสามฝั่งของเราพัฒนาครับหนึ่งหกสามเลขไหลตอนแรกเนี่ยวางหนึ่งหกวางหนึ่งสองสามไปปรับเป็นหกอันนี้จากสองก็เป็นหกเป็นไงไม่งั้นก็ปังห้าสองไปแล้วพี่น้องเนาะขออภัยที่อย่างแรงเลยอ้าว ห้าแปดแปด สองห้าล่างสองห้าแปดแปด สี่ตัวก็แหม เรานี่ยากช่วงนี้ยอมรับว่ายากเนาะ ขนาดสายมูสายอะไรต่างๆที่เขาแม่นๆก็ยังไม่ปังเหมือนกันเลยอ้าว ตามแต่พอดีผมไม่เข้าไม่หลุดนะจ๊ะ มาลุ้นรวยกันต่อครับสำหรับรอบเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมนอกแนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสี่หน่อยนะครับ รอบวันเสาร์เนาะแนวทางวันเสาร์อย่างที่แอดเคยย้ำนะครับให้ย้อนดูไปสองวันเนาะ ก็ดูวันศุกร์พฤหัสเนาะดูศุกร์กับพฤหัสแล้วก็พุธอีกทีหนึ่งเนาะ มันจะเอาพวกนี้แหละมาออกวันเสาร์ล้วนๆเลยนะครับมันจะย้อนอย่างนี้แหละอ่ะยังไงก็ฝากเทค เล็กๆน้อยๆในการจับแนวทางของฮานอยเนาะช่วงนี้ในฮานอยมันจะออกรอบต่อรอบครับคำนวณลำบากมากเนาะ คืออย่างเมื่อวานนี่เห็นไหมมันจะออกเลยว่าพอออก เฉพาะกิจเสร็จมันจะต้องดูแนวทางเฉพาะกิจมาใช้ในรอบของพิเศษปกติแล้วก็ รอบเมื่อวานนี้ แอดลองคำนวณเล่นๆตามก้นมันเนาะปกติเนี่ยไปออก วี ไอ พี เต็มๆเลยศูนย์สองสองเนาะแม่แต่แอดไปศูนย์สองศูนย์นี่มันน่าเจ็บใจจริงๆเลย เฮ้ เอา มาไปดูกันต่อเฉพาะกิจสองห้าพิเศษสี่สิบปกติหนึ่งแปด วี ไอ พี สองหกอ่าอะไรก็เป็นไปได้เสมอนะครับเมื่อวานไม่ปังวันนี้ปังนะครับยังไงก็ปังฝากไว้ทั้งสี่หน่อยเนาะตรงรอบค่อยสลับรอบเด้อแล้วค่อยเจาะตามนะครับ สี่แปด ห้าสอง เด่นวันเสาร์นะครับ สี่แปดห้าสองยังไงก็มารัวๆตั้งแต่เช้ายันดาวโจนส์ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สี่สี่หกหกศูนย์ศูนย์อ้าวสายเบิ้ลฝากไว้มีแน่นอนครับวันเสาร์นะครับอ้าวสามตัวให้สามชุดพอให้เยอะมันไม่ค่อยตรงอ้าว มีแต้มเดียวเสมอครับสามชุดที่ให้มาเนาะอ้าวนอกตารางติ๊กให้แล้วนะจ๊ะ ชอบนอกตารางตามนอกตารางชอบในตารางตามในตารางนะครับยังไงก็มาเฮงมาปังด้วยกันวันเสาร์เย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อ เนาะ
Did you get ready in the dark or something?
หลังจากที่
'Cause you look like a beautiful nightmare.
กลับมาจาก ทำบุญวันเกิดก็เดี๋ยวจะ มาวิเคราะห์แนวทางของห้างเซ็ง
Don't you know?
วี ไอ พี เนาะเพราะว่าวันเสาร์ หุ้นบ่ายหุ้นเช้าไม่มีมีหุ้น วี ไอ พี เนาะอ้าว ฝากไว้เป็นแนวทางครับเฮงๆปังๆขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์นะครับดูแนวทางแล้วถูกใจกดไลค์ให้แอดมินด้วยสวัสดีครับ